เจอแล้วครับเอ้ทางนู้นยงนึง นึงแน่ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ บ้านเล็กที่สาวน้อยแสนซน นะครับวันนี้เราจะ ภารกิจ ตามหาของสำคัญ เดี๋ยวทางนู้นเราก่อนเคลียร์นู้นเรายุ่ง เนี่ยทางนี้เรายุ่ง ทางนี้คอยเคลียร์เราที่นี่หนึ่ง ภารกิจตามหาของสำคัญนะครับก็คือ งาช้างที่หักไปหลังตกมันประมาณ 3-4 เดือน เราสันนิษฐานว่าจะอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ใช้เครื่องขุดแรงก่อนตอนนี้ขุดแล้วไม่เจอนะครับ ใช้ดันขี้ออกก่อนนะครับ เปื่อเนาะเอ้ย สันนิษฐานว่าจะหักตรงนี้นะครับเพราะว่าผมมาเห็นตอนนั้นนี่เขาแทงดินตรงนี้ แทงดินตรงนี้แอบเน่เลยเน่เน่เน่เราจะเลยตัว เจอไหมครับเจอแน่นอนครับยังไงก็เจอครับตรงนี้ เรามาลุ้นกันครับผม อันนี้ก็จะเอาดินเซะออกก่อน เนี่ยดันเราอยู่นี่เลย ปานแซมดูตรงนั้นนั่น ดูตรงนั้นด้วยนะ เห็นไหมครับ ยังไม่เจอครับนี่แถวนี้นี่ไหมนี่ นี่นะนี่นี่เรานี่นี่บนไหนนี่ มันไม่ใช่เล็กนะครับเท่าศอก ประมาณ30 เซนนะครับ แต่ของพวกนี้มันอยู่กับดวงนะครับ ดวงไม่เจอนี่ยังไงก็ไม่เจอครับ เจอไหม ไม่เห็นอะไรขาวๆเลยครับ เพราะว่ามันใหญ่นะครับประมาณนุ่นประมาณ1 ศอกโอ้ เสาเอาเสาไว้ด้วยเสา เอาเสาไว้ด้วยนะเสาดันมีเลยนึงนี่ เอ้ย ไม่มีวี่แววครับ <laughs> ตอนนี้ยังหาไม่เจอครับ แหล่งยุทธศาสตร์ นะครับแหล่งที่คำนวณว่าจะหักนี่ยังหาไม่เจอแล้ว ไม่รู้จะไปอยู่ไหนนะครับผมผิดพลาดแล้ว ตอนนี้ผิดพลาดแล้วก็เหลืออยู่แต่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้แหละครับนี่ ว่าตรงนี้มันแน่นนะครับตรงนี้ช้างไม่ได้เหยียบช้างไม่ได้แทงจะมาแทงตรงนี้แหละ แถวนี้เลยเขาก็แทงนะครับผม
ไอ้เจี๊ยได้นี่
เฮ้ยจะได้เฟ้อ ใจเย็นนะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ดันดูเลยนี่
ว่าชอบวิ่งนะถ้าดันนะมันดัน ถ้าดันเพื่อดันนะรถไถนะ ถ้าแจกปุ๊บ
ไหนฟันดูแทงดิ
สงสัย
ไหน
ไหนได้แล้ว
ไม่ใช่ปลาไหลหายแล้ว
ไหน
เอา
มันดำดินบ่
โดนปอกปอกเหรอ
ไม่แทงแรงๆวะ
ไม่โปรมันกีด
นะ
นี่นะ
เออ
อี ไหนพันดู เมื่อกี้ดัง
ไหนตรงนี้
กี่หิน
ไม่ใช่
ลุกกันได้เลยเนาะ
เออปอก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 ตรงนี้เลย
เสียงมันงาเลยเนาะ
เสียงเหมือนงานะครับ
เออ
สงสัยครับสงสัย
เอาขุด
งาคุณได้ไหม
ก่อน
ขุดดิ นี่ไง นี่ตรงนี้แหละ
แต่มันก็อยู่ในช่วง
ต้องใช้หอกแทงนะครับ
อยู่ในช่วง
ก๊อกก๊อกก๊อกเมื่อกี้
เออ
อันนี้เราไม่ใช่มีเครื่องไม่ใช่เครื่องตรวจอะไรนะครับเป็นหอก
น่าปะ
ควันโดไปแทงโดนหินหรือเปล่า
มันก็มีหลายอย่างมีอะไรหลายอย่าง
ลึกอยู่ไม่รู้เขาลอง ดู
ลองดูครับลองดู
มีหินมีอะไรมีแร่ธาตุเยอะ
แล้วมันเสียงปอกปอกแน่เนาะ
เฮ้ยขาเกือบขาด ครับเจอหรือเปล่า
4 เดือนเนาะ
ต้องเจอครับ พืช
ปอกปอกอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
หิน
นี่
ไม่ต้องแทงออกข้างๆด้วยถ้ามันติดตรงนี้ไหมเพราะว่างามันยาวดิ
เห็นบ่
ลุ้นครับ
อ่ะ
หมดแล้วล่ะ
ถือว่ายังไม่เจอ
โอ้ยมันถึงหินแล้ว
แข่งโดนหินหรือเปล่า
ยังไม่เจอครับผม
ไปไกลกัน
อ่ะกีโตมาเบิกเลิกกันอยู่ เบิกเลิกเบิกยามเบิกโลก
ยังไม่เจอนะครับผม <laughs> ลุ้นกันต่อครับ น่าจะยังไม่เจอครับตอนนี้เอารถขุดหาควานหาแล้วก็ยังไม่เจอ โอ้แต่ใหญ่มากนะครับประมาณศอกนึง แต่ยอมรับเลยว่ายังไม่เจอนะครับ ลุกไปได้แล้วมันทุกดินแล้ว นอนดินมันแล้ว ยังไม่เจอนะครับผมนี่ตรงนี้ดิ เออ ยังไม่เจอ <laughs> ยังไม่เจอเลยครับผมโอ้โหหายากมาก ขนาดงาเป็นศอกนะครับนี่ ถ้าขนาดเล็กๆนี่พอว่านะครับผม นี่เอารถไถเขี่ยทีละนิดครับ คนขุดก็ขุดนะครับ เพราะว่าเขาจะแทงอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ บริเวณไปนี้ แต่ว่ามันจะหักปักดินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผม ต้องดูครับ นี่ก็พยายามกันทุกท่านทุกคน ช้างไทยเหล็กแหลมแทงดูช้าง ใช้หลายหลายอย่างก็ยังไม่เจอครับ เขายังค้นหา นี่ท้อเลยนะครับ ถึงดินแล้วถึงดินเก่าแล้ว น่าจะไม่ถึงดินเก่าคิดว่านะฮะ น่าจะไม่เห็นดินเก่า นี่ก็เอาดินออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับยังไม่เจอเลย ใช้เหล็กแหลมแทงดูครับถ้าโดนมันก็จะดังตึกตึกกึกกึกอย่างว่าเนาะ ยังไม่เจอครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเจอค่อยว่ากันนะครับอันนี้หาดูตั้งเป็น2 ชั่วโมงแล้วยังไม่เจอ แต่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะเรามาถ่ายทอดให้ดูครับผมสวัสดีครับ